สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกคนวันนี้เราจะมาให้ นิเคอินะคะเช้านี้ยี่สิบห้านะคะ เดือนมกราคมนะคะหกสี่ นิเคอิเราจะมาวิเคราะห์นิเคอิให้นะคะ หวยวิเคราะห์นะคะ ผิดถูกประการใดขออภัยนะคะ นิเคอิวันที่ยี่สิบห้านะคะ ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วนะคะ นะสิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจนะคะไม่ใช่นะ ไม่เกี่ยวกันนะคะ อย่าให้สิ้นใจนะคะ สิ้นเดือนนะคะสิบบนเอาให้ เด็ดๆเลยนะคะ สิบบนนะคะตัวนี้ สิบบนค่ะ ตัวนี้เราจัดไปเลยนะคะ ฟันแปดแล้วค่ะตัวนี้นะคะ จัดไปเลยเช้าเช้า แปด สามแปดหนึ่ง แปดเก้าแปดหกนะคะ เจ็ดสามเจ็ดเก้า เจ็ดหกค่ะ เจ็ด เจ็ดแปดแปดเจ็ดนะคะ ตัวนี้คู่นี้มันจะมาไม่บ่อยนักนะคะวันจันทร์น่าจะยังไม่มานะคะแปดเจ็ด นะ ก็จะเป็นกันก็แปด แปดหนึ่งได้หรือยังแปดห้านะคะ นี่กันลงมาแปดหกเป็นแปดห้าเด่นแปดกับเจ็ดนะคะ ตัวหนึ่งนะคะถ้าแปดกับเจ็ดไม่มานะ ก็จะมาตามนี้กันสามเก้า สามหกนะคะ สาม หนึ่งค่ะตามนี้เลย อันนี้ถ้าสามมานะคะ อันนี้ถ้าสามมา อันนี้ถ้าแปดมาตัวนี้ ตัวนี้เจ็ดนะคะ ประมาณนี้นะคะเลข นะคะ ตัวนี้เม็ดเดียวก็ยังเด่นคู่นี้นะคะคู่หน้าแปดเนี่ยค่ะ เด่นนะคะเช้านี้นะคะ เด่นก็เป็นตัวแปดนะคะ จับเจาะให้นะคะ นะคะขอให้อย่าศูนย์มาศูนย์มาก็ลากเจ็ดศูนย์แปดศูนย์นะคะ ลากแปดศูนย์กับเจ็ดศูนย์ลากไปเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ตามนี้เลยค่ะ วันนี้ขอให้เฮงๆรวยๆนะคะ ถูกหวยกันทุกคนนะคะ ตัวหนึ่งนะตัวแปรนะคะมันจะหนีเราแปดสามเนี่ย ตัวหนึ่งที่จะหนีนะก็ดักไว้นิดหน่อยได้แปดสองนะคะ แปดสองแล้วก็ เก้าสองก็เป็น หกสองกับหัวนี้ เนี่ยค่ะเลขวิเคราะห์ของเรามันจะมาประมาณนี้นะคะ ถ้ามันหนีเรานะคะ เจ็ดสองค่ะ เนี่ย เนี่ยค่ะ นิเคอิมันจะมาประมาณนี้นะคะเราให้ดู วันนี้น่าจะมาเลขศูนย์อยู่นะคะเลขสูงค่ะ เลขสูงนะ ขอให้ดูกันไปนะคะมันเป็นการวิเคราะห์ของเราก่อนวันจันทร์ว่ามันจะมาทิศทางนี้ ถ้าศูนย์มา แปดศูนย์ เจ็ดศูนย์ สามศูนย์ หนึ่งศูนย์ เก้าศูนย์นะคะ เก้าศูนย์ประมาณนี้ค่ะ เรามาดูหลังหวยออกนะว่าเราวิเคราะห์แม่นไม่แม่นนะคะ นะอย่าตัดสินใจกันก่อนหวยออก เรามาดูกันหลังหวยออกค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะขอบคุณมากๆค่ะบ๊ายบาย